สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเย็นวันอังคารนะครับ วันนี้นะครับ ผม Chetsada Khiaowat ครับ เจ้าที่ปฏิบัติงานช่างประปามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ ซึ่งก็เป็นเจ้าที่อีกคนหนึ่งนะครับที่ เป็นเจ้าที่กู้ชีพกู้ภัยนะครับ และผ่านการอบรมในส่วนของการ ดับเพลิงเบื้องต้นนะครับ อบรมดับเพลิงเบื้องต้น แล้วก็วิทยากรป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานประกอบการนะครับผม ซึ่งปัจจุบันก็มีหน้าที่เป็นช่างประปานะครับ ประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ และก็มีโอกาส ได้เป็นอาสากู้ชีพกู้ภัยนะครับของ หน่วยสมาคมกู้ชีพกู้ภัยในสถานการณ์ภัยพิบัติกู้ภัยอินทรัตน์นะครับ และเป็น เจ้าที่ พาร์ทไทม์นะครับ ซึ่ง ดูแลนะครับ แล้วก็ให้ความรู้ในส่วนของงานป้องกันและระงับอัคคีภัยนะครับของ Promed Ambulance and Service ครับ ท่านผู้ชมครับ ซึ่ง เมื่อวานนะครับ ตอนเย็นผมได้ออกคลิปไปคลิปหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับ การคัดแยกนะครับ วัตถุ สารไวไฟที่เป็นกระป๋องนะครับ ซึ่ง ที่ผมถือกระป๋องนี้นะครับ ก็เป็นกระป๋องที่ผมได้สาธิตไปเมื่อวานเย็นนะครับ เกี่ยวกับความร้ายแรงนะครับของ สาร Wi-Fi ที่อัดอยู่ในกระป๋องพวกนี้นะครับ ซึ่งกระป๋องพวกนี้นะครับ ก็จะอัดไปด้วยนะครับ สารขับแรงดันนะครับ และก็เป็นวัตถุ Wi-Fi ที่สามารถติดไฟได้ง่ายนะครับ ถึงต้อง ออกมาให้ความรู้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กับทุกท่านนะครับ ที่ยังไม่รู้นะครับ ได้รับทราบนะครับ ถึงเกี่ยวกับการบริหารจัดการนะครับ การแยกนะครับ ขยะนะครับ ออกจาก ขยะทั่วไปนะครับ ก็คืออย่าง กระป๋องนะครับ ที่เป็นสารอัดแรงดันพวกนี้นะครับ เราก็ต้องแยกอีก ต่างหากนะครับ ไว้เก็บไว้นะครับ ไม่ให้ไปรวมกับขยะส่วนอื่นนะครับ หรือวัตถุอื่นใดที่สามารถติดไฟได้ง่ายนะครับ ซึ่ง ในวันนี้นะครับ ผมก็จะ มีความรู้อีกนิดๆนะครับ ที่จะมานำเสนอนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ได้ เก็บไว้เป็นความรู้นะครับ เพื่อป้องกันนะครับ ไม่ให้ เกิด ภัยพิบัติในด้านของอัคคีภัยนะครับ วันนี้นะครับ สถานะของ การเกิด อัคคีภัยหรือเกิดเพลิงไหม้ได้นะครับ ก็จะมีอยู่สามสถานะด้วยกันอย่างที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อวานนั่นก็คือหนึ่งเชื้อเพลิงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสอง ความร้อนหรือไฟนะครับ ก็จะ ควบคู่กันไปนะครับสามแล้วก็ออกซิเจนที่อยู่รอบตัวเรานะครับ ก็อย่างที่ตามหลักวิชาการเขาได้แจ้งไหมนะครับ ก็คือปริมาณออกซิเจนนะครับ ที่จะทำให้ไฟจุดติดได้ก็อยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็อยู่รอบตัวเรานี่แล้ว ทุกอย่างนะครับ มันสามารถกลมกลืนกัน มันพึ่งพาอาศัยกันหมดนะครับ เมื่อวาน ได้พูดถึงอันตรายไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับ สาร Wi-Fi นะครับที่เป็นกระป๋องนะครับสารไฟที่เป็นกระป๋องที่อัดอยู่ตรงนี้นะครับที่ผมได้สาธิตไปอย่างเมื่อวานนะครับเดี๋ยวดูนะครับซ้ำอีกทีนึงนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะเห็นไหมครับ พวกนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับมัน มันสามารถเป็นห่วงโซ่นะครับเป็นห่วงโซ่ ให้ เกิดเพลิงลุกลามจากจุดหนึ่งเนี่ยนะครับไปอีกจุดหนึ่งได้โดยที่อีกจุดหนึ่งนั้นอาจจะมีเชื้อเพลิงพวกลิขิต ลิขิตไฟแก๊สของเหลวน้ำมันหรือประเภทนุ่นปอ ฝ้าย อะไรที่มันสามารถจุดติดได้เร็วนั่นแหละครับถึงต้องออกมาให้ความรู้กับทุกท่านนะครับความรู้ที่ผมออกไปเนี่ยนะครับผมไม่ได้ที่จะไปแย่ง ซีนหรือว่าไป backup หรือว่ามา backup ตัวเองให้เกิด power แข่งกับคนอื่นนะผมผมไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเพียงแต่ว่าในส่วนที่ผมรู้มาในการทำงานที่ผมมีอยู่ล้วนนะครับเป็นเชื้อเพลิงนะครับที่เป็นเชื้อเพลิงเหลวทั้งนั้นเลยที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพวกแม้กระทั่งน้ำมันนะครับตู้ control ขนาดใหญ่นะครับไอ้พวกน้ำมันต่างๆนะครับหรือว่าเป็นพวกนี่แหละครับ กาวก็เช่นกันนะครับก็เป็นลิขิตหรือเกิดติดไฟได้ง่ายเหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ เช่นกันนะครับตัวนี้ที่เรามาใช้ขันน็อตนะครับเวลาเป็นสนิมอะไรพวกนี้อันตรายเช่นกันนะครับตรงนี้ นะครับในการคัดแยกขยะนะครับถึงได้บอกให้ว่าว่าเออแยกส่วนส่วนที่เป็นกระป๋องนะก็แยกส่วนกระป๋องไปนะครับเพื่อป้องกันอ่าเวลาใครไม่รู้หรือว่าคนไม่รู้เนี่ยนะครับมารวมรวมรวมกันปุ๊บแล้วก็เอาไปทิ้งนะครับไปทิ้งตามกอหญ้ากองอะไรแล้วเกิดที่ว่าอ่าคนอื่นไม่รู้มาจุดไฟปุ๊บเนี่ยนะครับเออนึกว่าเป็นกองขยะอ๋อจุดแค่นี้ก็พอนะครับแต่หารู้ไหมว่าเวลาไอ้พวกกระป๋องอัดแรงดันที่มีสาร Wi-Fi อยู่เนี่ยครับถ้าเกิดว่ามัน ทนความร้อนไม่ได้นะครับหรือการจุดเกิดจุดติดไฟจนกระทั่งที่เกิด การระเบิดออกมานะครับเป็นเปลวเพลิงนะครับไปกระเด็นต่อที่อื่นก็ทำให้เกิดเป็นไฟลุกลามได้นะครับโดยในวันนี้นะครับผมจะมีอีก ความรู้หนึ่งนะครับที่อาจะ มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับทราบที่ผมถือนั้นก็คือจะเป็นพวกก๊าซนะครับมีเทนนะครับหรือว่าก๊าซหุงต้มเรานี่เองนะครับที่ที่เราใช้กันตามบ้านนี่แหละแต่ว่าวันนี้ผมจะใช้เป็นกระป๋องนะครับเป็นกระป๋องนะครับ มาสาธิตแล้วก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับว่า ทำไมนะครับเวลานะครับแก๊สหุงต้มรั่วนะครับเกิดไฟลุกลามนะครับห้ามโยนลงน้ำนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าก๊าซนะครับ มันจะ เบากว่าอากาศนะครับเบากว่าอากาศ เออแก้ไขนะครับเบากว่าน้ำหนักกว่าอากาศนะครับหนักกว่าอากาศนะครับก๊าซพวกนี้มันจะลอยต่ำนะครับแต่นะครับมันก็จะเบากว่าน้ำนั่นก็คือถ้าเกิดว่าอยู่ในน้ำนะครับอันนี้นะครับที่ทุกท่านเห็นตรงนี้นะครับคืออ่าผมเอากระทะหรือว่าหม้อเนี่ยมาใส่น้ำไว้นะครับมาใส่น้ำไว้นะครับ เพื่ออะไรเพื่อจะมาสาธิตให้ทุกท่านได้รู้ว่า อ่าข้อห้ามที่เขาไม่ให้นำก๊าซ ที่รั่วหรือถังก๊าซที่รั่วไปโยนทิ้งตามน้ำนะครับเพราะมันจะทำให้เกิดไฟลุกลามนะครับเวลาก๊าซมันรั่วเนี่ยมันไปตามน้ำเรามองไม่เห็นนะครับเรามองไม่เห็นมันจะไปตามน้ำของมันนะครับถ้ามันยิ่งรั่วเยอะยิ่งอันตรายเยอะใครไม่รู้ที่สามารถบ้านใครไม่รู้ที่อ่าอยู่กับริมน้ำหรืออ่าไม่รู้อะไรเนี่ยทำการจุดติดเผาไฟใกล้น้ำแล้วเกิดว่าอายของก๊าซหรือว่าปริมาณของสารก๊าซที่มันลอยไปตรงนี้นะครับเกิดการจุดติดนะครับมันทำให้อ่าเกิดเพลิงไหม้ มหาศาลนะครับลุกลามที่เกินกว่าเราที่จะ ควบคุมมันได้นะครับมาดูกันนะครับวันนี้นะครับผมจะสาธิตให้ทุกท่านนะครับ คือการเกิด ไฟนะครับคือการเกิดไฟที่ฟองนะครับหรือว่าผิวน้ำนะครับอันนี้ผมจะ ใส่ ซันไลต์หรือว่าพวกสบู่ก็ได้มีฟองนะครับเข้าไปแล้วขยำขยำให้เพื่อสาธิตนะครับให้รู้ว่า เวลา ไฟที่มันเกิดตรงเนี้ยนะครับมันเกิดแรงขนาดไหนนะครับ นี่ก็จะเป็นฟองเข้าไปนะครับเห็น ทุกท่านเห็นนะครับผมจะตีฟองเข้าไปแล้วก็อัดก๊าซตรงเนี้ยนะครับเข้าไปนะครับ อัดก๊าซเข้าไปนะครับจนมันเป็นฟองขึ้นนะครับฟองขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยทีนี้นะครับเรามาดูความร้ายแรงของมันนะครับว่า ก๊าซนะครับที่ ที่มันลอยไปนะครับกับน้ำนะครับ มันจะเกิด ไฟลุกลามใหญ่โตขนาดไหนดูครับ เห็นไหมครับ นี่แหละครับ ผมบอกได้เลยว่า อย่านะครับอย่านำถังก๊าซนะครับอย่านำถังก๊าซนะครับ ที่มันรั่วนะครับไปโยนลงแม่น้ำนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เกิดเพลิงไหม้อย่างมหาศาลนะครับ เห็นไหมครับความร้ายแรงและความอันตรายของมัน มากมายขนาดไหนนะครับซึ่งในวันนี้นะครับก็ ผมก็ขออนุญาตนำความรู้เล็กๆน้อยๆตรงนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมนะครับได้เตือนนะครับ ว่าหากว่ามีบ้านใครนะครับเกิดถังก๊าซรั่วไหลหรืออะไรยังไงนะครับอย่าโยนลงน้ำอย่ากลิ้งอย่าเอาทิ้งนะครับเพราะว่าเวลามันเอาก๊าซมาทิ้ง เอาก๊าซมานอนอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเกิดแรงดันมหาศาลพุ่งไปนะครับพุ่งไปอย่างมหาศาลนะครับนะฮะตรงนี้นะครับ นะครับ ความแรงของมันนะครับ นี่ครับ มันแรงนะครับ ยิ่งนอนยิ่งแรงนะครับยิ่งนอนยิ่งแรงนะครับก็ ในวันต่อไปหรือว่าคลิปต่อไปนะครับผมมีความรู้ หรือว่าได้ความรู้จากครูบาอาจารย์ท่านใดมานะครับผมก็จะขออนุญาตมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับหากว่าคลิปที่ผมนะครับได้เสนอแนะนำไปนะครับมีประโยชน์นะครับก็ขอกำลังใจจากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นำความรู้นะครับมา อธิบายแล้วก็มาแนะนำให้ทุกท่านต่อไปวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ